ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ TS Online Mobile นะครับ วันนี้ก็จะพาไปทำ quest นะครับ ที่เป็น quest ฉลอง2 quest นะครับ ก็จะมีคำเชื้อเชิญฉลองฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ความคิดคำนึงของต้าเฉียวเสี่ยวเฉียวนะครับ ก็2 quest นี้จริงๆไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่ามันจะมี auto ไม่ได้เผื่อคนไม่อยากอ่านนะ เริ่มแรกครับ มาที่กดฉลองนะครับ อันไหนก็ได้กด warp ครับ ที่ร้านจัวจินนะครับ ช่วงนี้บางทีคนอาจจะเยอะหน่อยนะ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ ถ้าย้ายแนวได้แนะนำว่าย้ายแนวนะครับ เพื่อความสบายใจลูกตาของตัวเอง อย่างแรกคือตัวที่เราต้องคุยตัวแรกคือตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ พอคุยเสร็จปุ๊บจะมี quest ขึ้นมาให้ไปที่โรงเตี๊ยมครับ อันนี้คือเป็นโรงเตี๊ยมหน้าเมืองโจจินนะครับ จริงๆจะกด warp 1ออกไปแล้วก็เดินแกะได้และใกล้กว่า เขาต้องการให้เราไปหาที่จะเป็นเตียวเสียนะครับ อันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ น่าจะโหลดจอดำนานหน่อยนะครับ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอเค นี่นะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บ เขาก็จะบอกให้เราไปโรงน้ำชานะครับ โรงน้ำชาก็เป็นโรงน้ำชาแม่นางกาลนะครับ ก็ที่ออกแบบซ้ายไปแบบหนึ่งโอเคแล้วก็มาคุยกับนี่ครับ ต้าเฉียวนะครับปุ๊บ อันนี้ก็คือ auto ได้เลยตรงนี้ คืออันนี้เขาจะให้ไป เขาจะกลับไปคุยกับตัวกิจกรรมตะกี้นะครับ เพราะว่าที่ auto นี่คือ ไม่งั้นมันจะกดแล้วหาไม่เจอนะ โอเค นี่คุยเสร็จ quest แล้ว1อันนะครับ ให้ดูก่อนนะ อันกลางนะครับ ต่อไปความคิดคำนึงของต้าเฉียวครับ ก็เสียวเฉียว คุยตัวเดิมครับผมปึ๊บอันนี้เขาจะให้เราไปหาต้าเฉียวเขานะครับ ก็ที่โรงน้ำชาเหมือนเดิม จริงๆอันนี้มันสั้นๆแหละ ทำไว้เพื่อคนขี้เกียจนะ โอเค ต่อไป แล้วเขาจะบอกให้ไปโรงเตี๊ยม อันนี้คือมันจะเริ่มไปไกลแล้วครับ ถ้าเราสังเกตนะ มันจะให้เราไปที่โรงเยี่ยเฉิงนะครับ เมือง3ต้องไป2เมืองนะครับ ไปหาจิวยี่กับซุนเซ็กนะครับ อันนี้เราจะไปหาจิวยี่ก่อนนะ เป็นจิวยี่ตัวแดงๆพอหาจิวยี่เสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็จะเริ่มให้เราไปที่โรงเตี๊ยมนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นเมือง2นะซุนเซ็กนะครับ ตัว NPC มันจะดูแบบหน้าตาแปลกๆหน่อยนะ จะเท่ๆหน่อย ไม่รู้เวอร์ชั่นไหนเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปครับ กลับไปลงชาเหมือนเดิม วิธี warp ที่เร็วๆก็เหมือนเดิมครับ จะได้ warp ชน warp แค่ทีเดียวไม่ต้องเสียเวลาชนเยอะ ถ้าคลิปนี้มีปัญหาก็จบแล้วแหละ <laughs> เพราะผมทำครบทุกตัวแล้ว ก็มาคุยอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็คือจบนะครับ ของรางวัลที่จะได้นะครับ ก็จะมียานี่นะครับ แล้วก็ มีอะไรนิดหน่อยนะ แค่ประมาณนี้แหละ นะ แล้วก็มะพร้าวนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาให้นี่คือสิ่งที่ควรรู้อีกใน1วันนะครับ อันนี้แถมให้นะ มันไม่ใช่ คือเราทำอันนี้เสร็จ เราเสร็จ2อันแล้วนะครับ เราเสร็จ2 quest แล้วนะ แต่ว่ามันจะมีพวกท้าทายชุดต้าเฉียวชุดว่ายน้ำใช่ไหมครับ อาจจะงงๆกันว่าทำยังไง อย่างแรกคือนี่ครับ กดคุยครับผม กดคุยนะครับ กดคุยก่อนปุ๊บ เขาจะให้มาวันละ6แผ่นนะครับ ให้เรามาวันละ6แผ่นนะ แล้ววันนี้มันมีการแจกของ ที่ทางเพปาร์คแจกมาอีก2อันนะ ทั้งเป็นทั้งหมด8แผ่นนะครับ ก็แค่เข้าไปสู้เฉยๆครับ แล้วเราก็จะได้แบบเหมือนคล้ายๆส่งการบ้านนะเนาะ เราก็จะมีตามจำนวนว่าส่งอะไรได้อะไร ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ นี่นะ อันนี้ก็ได้เรียบร้อยอันนี้ก็สุ่มการ์ดปกตินะครับ อันนี้ก็เป็น login นะครับ แล้วก็ อันนี้อาจจะมีคนถามว่ารางวัล มันจะมีรางวัลอันคู่อะไร คือมันจะมีอีกอันหนึ่งสำหรับกิจกรรมเนี่ย จริงๆ ก็พูดทุกเรื่องป่าวะ มา อันนี้คือแช่น้ำพุนะครับ อันนี้แต่ว่ากิจกรรมนี้ถ้าสังเกตดีๆ จะมีแค่วันเสาร์นะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนวันเสาร์ถึง 5 ทุ่ม 59 วันเสาร์นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำมะเขืออะไรนะครับ เพราะว่าวันเสาร์ปกติไปชนกับคูณ2นะครับ พอชนกับคูณ2เสร็จแล้วยังติด guild war ต่ออีกนะครับ พอติด guild war เสร็จปุ๊บติดชิงธงต่ออีกนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงกับการจัดกิจกรรมไว้วันเสาร์นะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ